สวัสดีครับนานาทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพานานาทุกท่านนะครับมาแก้ปัญหา มีเสียงดังผิดปกติที่บริเวณซุ้มล้อหน้าฝั่งคนขับ ในรถ Honda JazzGK นะครับ พอดีนะครับผมได้นำ เจ้าน้องขาวเพียวนะครับไปวิ่งทำงาน นะครับแล้ว ตอนที่ใช้ความเร็วมากกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมจะได้ยินเสียงเสียงประมาณนี้ครับนานาทุกท่าน เสียงแบบนี้นะครับนานาทุกท่านก็เลยมาทำการตรวจสอบนะครับ เลยมาพบ เนี่ยจุดนี้นะครับก็คือปุ๊กเขาได้หายไปนะครับนานาทุกท่านปุ๊กเขาจะเป็นลักษณะนี้ เนี่ย ประมาณนี้นะครับได้หายไป ก็เลยเวลาวิ่งในความเร็วสูงนะครับ ตัวพลาสติกซุ้มบังโคลนตัวนี้ก็จะกระพือนะครับแล้วก็จะ มีเสียงประมาณนี้นะครับวิธีแก้ไขก็ง่ายมากนะครับนานาทุกท่านก็ เบิก นะครับปุ๊กตัวใหม่ มาเปลี่ยนแค่นั้นเองนะครับนานาทุกท่านอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตติดตั้งสักครู่นะครับ เรียบร้อยนะครับนานาทุกท่านก็ง่ายๆนะครับก็ทำความสะอาด จุดบริเวณที่เราจะติดตั้งปุ๊กก่อนนะครับนานาทุกท่านเพราะว่าเขามีเศษดินค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวปุ๊กจะเข้าไม่สุดนะครับนานาทุกท่านจากนั้นก็ การติดตั้งปุ๊กก็ง่ายมากนะครับคือสอดเขาเข้าไปแล้วก็กดล็อกเขาเข้านะครับประมาณนี้แล้วเขาก็จะแน่นเลย เนี่ยครับนานาทุกท่านก็ สำหรับเสียงที่เกิดขึ้นนะครับนานาก็จะเพิ่งไปตกใจอะไรมากนะครับว่าเกิดจากอะไรส่วนที่สำคัญ นะครับในส่วนของช่วงล่างอะไรประมาณนี้นะครับให้นานะทำการตรวจเช็คอย่างละเอียดก่อนนะครับเพราะว่าบางครั้งเสียงที่เกิดขึ้นนะครับอาจจะเกิดจากเนี่ยพวกปุ๊กเหล่านี้นะครับเนื่องจากรถ ที่ใช้งานมาสักระยะหนึ่งนะครับปุ๊กเหล่านี้ก็จะเริ่มแข็งตัวนะครับเสื่อมสภาพแล้วก็จะแตกหักแล้วก็หลุดได้นะครับนานาทุกท่านอ่ะประมาณนี้น่าจะพอเป็นแนวทางให้กับนานาทุกท่านที่ มีรถ Honda JazzGK อยู่ในบ้านนะครับ แล้วเกิดเสียงผิดปกติที่บริเวณซุ้มล้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อไหนก็ตามนะครับ หลักการก็ประมาณนี้ครับนานาทุกท่าน โอเค ในส่วนของคลิปนี้แล้วก็วันนี้ผมก็คงต้องขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ